วันนี้นะครับเราอยู่ในงานเปิดตัวไมค์ใหม่จากทาง Hollyland นะครับซึ่งมี 2 รุ่นด้วยกันก็คือ Lark Max 2 กับ Lark A1 นั่นเองนะซึ่งตอนนี้เนี่ยไมค์ที่เราใช้อยู่นะครับเป็น Lark Max 2 นั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในอีเวนต์นะครับเสียงรบกวนจะเยอะมากเดี๋ยวเราตัดเสียงรบกวนให้ดูกัน พอกดเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนปุ๊บไมค์จะเป็นสีเขียวนะครับโหมดตัดเสียงรบกวนเนี่ยได้ตั้งแต่ 5 dB ถึง 25 dB นะแต่อันนี้เนี่ยใช้ 25 dB อยู่ก็คือตัดเสียงรบกวนแบบสุดเลยนะครับแล้วก็เขาใช้เทคโนโลยี AI ตัดเสียงรบกวนนั่นเองคือจริงๆเนี่ยไมค์เขาให้ซ่อนนะครับแต่ว่าเราถือให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ารูปร่างรูปทรงเขาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าปกติเนี่ยเราก็แค่หนีบเสื้อแค่นี้แล้วก็หนีบเข้าไป แบบนี้ก็จะเป็นการซ่อนไมค์เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเนียนพอดีเนอะแล้วก็สามารถออกท่าออกทางได้เลยมือไม้มาได้เต็มที่นะครับ ก็เป็นเสียงจากไมค์ Lark Max 2 นะครับ เปิดโหมดตัดเสียงรบกวน Noise Cancellation แบบสุดอยู่นะครับ
ก็จะสังเกตได้ว่าเราทำทรงเหมือนนั่ง interview นะครับ ก็พอติดไมค์แล้วเนี่ยมันก็ซ่อนแบบเนียนๆเลยนะครับ มองแทบจะไม่เห็นเลยเนาะโอเค อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับ ก็คือเขามีหูฟังแบบนี้ที่เป็น wireless นะครับ เอาไว้มอนิเตอร์เสียงเวลาเราอัดเสียงเองนะครับ ก็จะใส่แบบนี้ ในขณะที่ผมพูดเนี่ยเสียงของผมเองก็จะอยู่ในหูแบบนี้เหมือนกัน ก็คือเอาไว้มอนิเตอร์เสียงที่เราถ่ายมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้หยิบหูฟังออกมา แล้วก็สามารถหนีบไปในหูแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับที่ Hollyland ทำมานะครับในตัว Lark Max 2นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่ามันน่าสนใจมากๆเนอะแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยก็คือเสียงจากตัว Lark Max 2 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยใช้โหมดตัดเสียงรบกวนอยู่นะครับ ก็สามารถฟังคุณภาพเสียงไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จำลองฉาก interview นั่นเองครับ